ลิ้นปี่เป็นคลำจากท้องขึ้นมา เราไปเจอกระดูกอ่อนลื่นๆ นะ ลิ้นปี่ เยอะ อยู่ระหว่างร่องกลางอก
ทีละคนก่อนก็ได้ ไปให้เอารถ
นั่นแหละ เดี๋ยวบอกยายก่อน นั่นแหละ คิดถึงลิ้นปี่นั่นแหละ ตรงนั้นละลิ้นปี่นั่นแหละ นั่นแหละถูกแล้ว นั่นแหละถูกแล้ว ที่หันเข้ามาเมื่อกี้น่ะถูกแล้ว ลิ้นปี่ ต่ำ ต่ำไปหน่อยนึง อันนั้น นั่นแหละ นั่นแหละ ลิ้นปี่ นั่นแหละ นั่นแหละ
มีรถขี่มาพุ้นติ
เอาประคองซะ ประคอง ประคองเพ่งจี้บีบให้น้อยแล้วก็ปลายเข็มนะ ประคอง ประคองตรงลิ้นปี่อะ คิดถึงลิ้นปี่แล้วประคอง ประคองแล้วก็จี้เข้าไปที่ลิ้นปี่นั่นแหละ บีบให้เล็กแล้วปลายเข็มวางแล้ว แป๊บเดียวหลุดละ จิตหลุดละ จิตหลุดแล้วเด้อยาย จิตหลุดจากความหลงอ่ะ จิตหมุนทะลุหนังหัวยายไปแหละ ไอ้ความรู้สึกอ่ะ ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวไปนิพพาน ไอ้ตัวความรู้สึกนี่แหละ ตัวจิตผู้รู้นี่แหละ ต่อไปจิตก็จะรับรู้ รับรู้เรื่องกิเลสจร จิตจะรับรู้เรื่องกิเลสจร เอ๊ะ ทำไมว่าจิตบรรลุธรรมแล้วทำไมถึงมีกิเลสนั่น เกิดจากกิเลสจร จิตรับรู้ กิเลสจรก็หมายถึงความทุกข์ความหลงนั่นแหละยาย สัญญาเดียวกัน เรื่องเดียวกัน เวทนาเดียวกัน เอาตา มาถึงเหลือตาเถอะเนี่ย <laughs> เบาบ่ยาย เบาบ่ รู้สึกเบาไหม แต่พอนึกถึงประคอง ประคองลิ้นปี่นะ ที่จิตจะได้สะสางกิเลสจะได้เบา เบาจิตเบาใจนั่นแหละ คิดไปทางใดก็คล่องตัวนะ เนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละ จิตไม่มีเชื้อความหลง มันจะบ่ปรุงแต่งเพิ่ม จะไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง แต่ส่วนที่เราเคยชินกับความยึดมั่นถือมั่น เดี๋ยวก็ค่อยพิจารณาไปวางไปนั่นแหละ มันของไม่เที่ยง ความนึกคิดปรุงแต่งไม่เที่ยง สัญญาเวทนาไม่เที่ยง สัญญาอารมณ์ไม่เที่ยงอะนะ มีคนยึดมั่นถือมั่นอะนะ อันนั้นพิจารณาไปวางไปรู้ไปวางไปนะ โอ้ย ของบ่เที่ยง บ่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นมันดอกนะ เป็นอย่างนั้นเนี่ย เอาตาทีนี้ <laughs> ตาใส่เสื้อผ้าแล้ว
ตาให้ปฏิบัติได้เร็วแล้วตา
ยายเคยภาวนามาอยู่บ่ ฮะ
โอ้ย ไปวัดสรพงษ์นั่น
อ๋อ ไปวัดไปอยู่ แต่บ่เคยปฏิบัติธรรมมันบ่
ไปขาแข้งขานั่งยาก
อ๋อ ไปวัดไปอยู่ ทำบุญไปอยู่ แต่ว่าไม่เคยปฏิบัติธรรม
ไปนั่งพับเพียบ นั่งหยังก็นั่ง
ไม้แก่ ไม้แก่เปรียบเสมือนไม้แห้ง ก็ได้กระแส ได้รับกระแสบุญกระแสกุศลมาแล้ว ปฏิบัติก็เลยไวหน่อย
ไปไสก็ไปนำเพิ่นบ่ไหวเลย พวกขาแข็งย่างบ่ไหว
เห็นเลย
เนี่ย มานั่งนี่
นั่งพี้
ตามานั่งพี้ นั่งพี้ นั่งนี่ นั่งพี้
โอ้ บ่ได้ดี เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อ รอหวีผมกัน รอแต่ง
เข้ากล้องเด้อ
รอแต่ง
เพิ่นอยากรอด้วย โอ้ ผู้ใหญ่รอเพิ่นว่าก็เบิ่งกัน เบิ่งในโทรศัพท์พุ่นเด้เนี่ย เฮาบ่รู้เรื่องเด้อพ่อใหญ่ ไปธรรมะ
นั่นแหละก็แจกไปแล้ว ก็เป็นธรรมทาน
เข้ายูทูบ
ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรดอก เขามาแจกฟรีๆ เนี่ย
มันไม่ได้
พระพุทธเจ้ายังไปลำบากกว่าสมัยนี้ซ้ำ
มานั่งข้างหน้าเด้อ
มันเดินไปหาโปรดสัตว์ 2 เดือน 3 เดือนมันเนอะบางที
นี่กล้องอย่างดีเลย
โอ้ อย่างดีอยู่แล้ว บัดนี้เอาตานึกถึงลิ้นปี่ คิดถึงลิ้นปี่เพิ่งดิ จากร่องกลางอกมาแล้วคลำจากท้องขึ้นมาน่ะ พอเป็นกระดูกขาวๆ ลื่นๆ น่ะ ลิ้นปี่ รู้จักบ่ รู้จักลิ้นปี่บ่ <laughs> ลิ้นปี่
ว่าเฮาอีกำหนดจิตว่าปฏิบัติได้ไวอยู่ดอก ตาเพิ่นสมาธิดีเด้อ
เนี่ย โอ้ ช่างไม้เนาะ
เพิ่นช่างเนาะ
เอาลองเบิ่ง ลองนึกถึงลิ้นปี่นะ คิดถึงลิ้นปี่เบิ่ง
ฮะ
คิดถึงลิ้นปี่ คิดถึงลิ้นปี่
เฮ็ดลิ้นปี่
คิดถึงเพีย เพียลิ้นปี่ตรงเพีย
โอ้ นี่
เนี่ยเพีย นั่นแหละ นั่นแหละ อันนั้นแหละ อันแหละ คิดถึง คิดถึง คิดถึงไว้ อ๋อ ถูก ถูก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ สี่ช่วงกายตายไปเป็นเทวดาด้วยเนี่ย เอาเพ่งตัวนี้บัดนี้ เพ่ง เพ่งจี้เข้าไปบีบให้น้อยเท่ากับปลายเข็มเนี่ย ประคอง ประคองตรงลิ้นปี่แหละ คิดถึงแล้วก็ประคอง ประคอง แล้วก็เพ่งจี้เข้าไปบีบให้น้อยเท่ากับปลายเข็มอ่ะ บีบให้มันน้อยเท่ากับปลายเข็มอ่ะ เพ่งเข้าไปนะ เพ่งตรงลิ้นปี่น่ะ นั่นน่ะ พุ่ง พุ่งเลยดู พุ่ง พุ่งเอาถึง 8 ถึง 9 เลยเด้ อีกทีนึง อีกทีนึงหลุดแท้
วางมือ
เอ้า บ่ทันได้นั่นเลยหลุดแล้ว หลุดแล้ว จิตหลุดจากความหลงรู้จักบ่ มันหลุดจากความหลงรู้จักบ่
นั่นแหละหลง
หมุนทะลุหนังหัวตาไปแล้วความรู้สึกนั่น
แล้วหลงไปกิน
เอามือจับ
ความรู้สึกเป็นจังได๋ ดีกว่าเก่าบ่ มันคือจังดีกว่าเก่าบ่ ตอนนี้นะ นึกถึงลิ้นปี่ซะบัดนี้ คิดถึงลิ้นปี่ซะ ประคอง ประคองที่ลิ้นปี่นะ คิดถึงลิ้นปี่เป็นอารมณ์ เอาลิ้นปี่เป็นเครื่องระลึก เป็นเครื่องคิดถึงนะ แทนไปคิดถึงเรื่องอื่น คิดถึงลิ้นปี่ให้มากๆ บ่อยๆ ประคอง คิดถึงบ่อยๆ จิตมันจะมาสงบ จะมีปีติสุขเย็น บัดนี้สุขเย็น ปีติ ปีติล้นเด้ สุข สุขล้นเด้ เย็นจิตเย็นใจเด้บัดนี้ ว่าสบายเด้อ ผิวพรรณก็ผ่องใสขึ้นตัวบัดนี้ <laughs> นั่นแหละ อยู่สองเฒ่ากันจังซี่เด้อ บ่ได้ไปใด บ่ได้คิดเหมือนหนุ่ม เหมือนคนหนุ่มคนสาวอะ บ่มีแฮงไปคิดต่อ <laughs> ก็คิดถึงลิ้นปี่แทนนั่นตัว บัดนี้ก็สิมีแต่ความสุขความสงบเย็นตัวบัดนี้ จิตใจเฮาบ่มีกิเลสแล้ว บ่มีความหลง บ่มีความยึดแล้ว ปลดระวางอะ พอก่อนตายแล้วก็วางเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไปนิพพานเบิดจิต บ่ได้มาเกิดอีกแล้วเด้ จิตบ่มีความหลงแล้ว นั่นแหละ ประคองไว้ทางลิ้นปี่นั่นแหละ คิดถึงลิ้นปี่ประคองไว้ทางนั้นแหละ ทีนี้มันจะได้สะสางกิเลส มันจะได้เบา เบาจิตเบาใจโล่ง ลิ้นปี่มองบ่เห็นได้บัดนี้ มันเป็นช่องว่างแหวกอยู่ ลิ้นปี่ จัก 10 กว่ามื้อน่ะ ถึงจะกลับมาเห็นเหมือนเดิม ลิ้นปี่อะ